มาแยกกัน
งานเบิ่งพ่อใหญ่หมูได้อีกแล้วพ่อใหญ่โดเอ้ยเจ้าเดี๋ยวเฮ็ดจังอยู่เดี๋ยวดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสั่งนี่ <laughs> สั่งหลานเด้อบัดนี้เนาะ แล้วเจ้าเขาก็ตึง ได้พ่อ หาหน้าที่ได้สองตัวสามตัว เจ้าของ
เนี่ยขาดหรือเปล่า
โอ้ยตายตายตายอ้าวรุ่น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 พ่อใหญ่หมู
หน่อยนะ
พ่อใหญ่หมูได้พ่อใหญ่โน่นี่ ท่านได้มีอยู่ เดี๋ยวรุ่นซะกัน <laughs> รุ่น <laughs> รุ่นซอยกันพี่เนาะ อันนี้ออกมาหน้ามาตึกป่าหน้าแหละครับพากินของปลาเด้อเว้ย หน้าพญาเจ้ามันออกมาเล่นทั้งหน้าทั้งหน้าเขาพี่ละ
หาปลาใหญ่น้ำกันดิ
มามามาเดี๋ยวเบิ้งดูบัดเดี๋ยวเบิ้งพญาโน่กับพญา หมูดูบัดจะเป็นตาได้บ่ กำลังมั่งกำลังซุ่มกันละบัดพี่น้องกำลังเข้ามาหากันละ นะพุ่นพญาเขียวเขาก็อยู่พุ่นผู้เดียวขอเลาะ
มันอยู่แหทีคืออยู่แหห่าง ป่าดิ
นี่โน่เอา
ตั้งนี่คือแหที ต่อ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 
เนี่ยกูที่ขาดเลย ยัง
บอกแล้ว
สั้นกูโดดแท่นตัว
อะไรเงี้ยๆเบิ่งพี่ดอก
มึงมาตัว
ปาดขนาดสามคน
อืม
นี่ละ
สามคนงานเกินไปแค่ถึงเนี้ยเพื่อนมันออก นี่นี่นี่
เอาไปเอาไปเอาเถอะเนี่ยเรา
กินเจ้าหมดยังนี่
หมดเลย
ยัง
หมดเว้ย หมดเร็วกว่านั้นเนี่ยมึงดิโอ้ย
เอ้ยตัวกันพูด มันก็เจ้าตัวกันพูดพี่น้อง
ไม่อยู่เลย
น้ำเพียงเอวนี่ตัวกันมุดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สั่งมาบ่ นี่ผู้ใจใจมุดก็ได้
เป็นไงรู้ว่า
ถูกกูวะ
อืม
เขาก็ทำนี่ตัว นี่ คือบ่แม่น
บ่แม่น
บ้าก็เหยียบอยู่นี่
อ่าแล้วตัวเออ
ไอ้นุ่ยแฮจีแฮงเหมือนมึงรู้
มันก็ มันก็เจ้าคุยกันพี่น้อง
ออกมาพอดี
ไปมาแม่นพ่อใหญ่หมูมาจับคือเก่าพ่อใหญ่โน่ก็บ่ได้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ว่าเหยียบบวกคือที่แรกว่าเหยียบกินเจ้า
อืม
มันเหงาแม่งเราจะคุ้มมันเลย
ถ้าสูงนี่แหละ
อืม
ถ้าสูงคือ